คัมแบ็กอย่างยิ่งใหญ่ เดแคลน ไรซ์ระเบิดฟอร์มพาอาร์เซนอลบุกเชือดบอร์นมัธ การกลับมาของเดแคลน ไรซ์กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกม เมื่อกองกลางตัวหลักของอาร์เซนอลสลัดอาการบาดเจ็บและลงสนามเป็นตัวจริงทันที ก่อนโชว์ฟอร์มทรงพลังครับยิง สอง ประตู พาทีมบุกเอาชนะบอร์นมัธ สาม ประตูต่อ สอง ในศึกพรีเมียร์ลีกที่ไวทาลิตี้สเตเดียม เกมนี้ไม่เพียงเป็นชัยชนะที่สำคัญในเชิงของคะแนนครับ แต่ยังตอกย้ำสถานะของไรซ์ในฐานะแข้งที่ทีมนั้นขาดไม่ได้อย่างแท้จริง ตลอด เก้าสิบ นาทีไรซ์มีส่วนร่วมกับเกมอย่างต่อเนื่องครับ สัมผัสบอล แปดสิบ ครั้ง คุมจังหวะแดนกลางได้อย่างมั่นคง การผ่านบอลมีความแม่นยำสูงถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สะท้อนบทบาทของมิดฟิลด์ที่เชื่อมเกมรุกและรับได้อย่างสมดุล แม้จะมีโอกาสยิงแค่เพียง สอง ครั้ง แต่ทั้งสองจังหวะก็เปลี่ยนเป็นประตูได้ทั้งหมด แสดงถึงความเด็ดขาดและการอ่านเกมในพื้นที่สุดท้ายได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากผลงานในเกมรุก ไรซ์ยังทำหน้าที่เชิงเกมรับได้อย่างครบถ้วนทั้งการชนะแท็กเกิลทุกครั้ง ช่วยเคลียร์บอลจากพื้นที่อันตรายหลายจังหวะ และมีส่วนร่วมในการดวลลูกกลางอากาศ แม้ไม่ได้โดดเด่นเชิงตัวเลข แต่ช่วยลดแรงกดดันให้แนวรับของทีมได้ชัดเจน สร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมอย่างน้อยหนึ่งครั้ง สะท้อนความเป็นผู้นำในแดนกลางที่ไม่ได้เน้นแค่เพียงการจบสกอร์ ชัยชนะเหนือบอร์นมัธครั้งนี้ไม่ใช่แค่ สาม แต้มครับ แต่เป็นหลักฐานชัดเจนว่าเดแคลน ไรซ์คือหัวใจของอาร์เซนอลในยุคปัจจุบันที่สามารถเปลี่ยนเกมได้ด้วยตัวเอง และเป็นฟันเฟืองสำคัญในการลุ้นความสำเร็จของไอ้ปืนใหญ่ ตลอดเส้นทางที่เหลือของฤดูกาลนี้